โลกของเราเนี่ยนะครับผมมีเรื่องแปลกๆให้ค้นพบอยู่อีกมากมายเลยนะครับผมซึ่งเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่2เลยก็ว่าได้เพราะวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งที่นับถือศาสนาบูชาเทพเจ้าที่แปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาซึ่งเทพเจ้าของพวกเขาเนี่ยนะครับคือกองทัพสหรัฐอเมริกาหลายคนอาจจะฟังดูนะว่าเป็นการบูชากองทัพสหรัฐเนี่ยก็คือคนที่สนับสนุนกองทัพสหรัฐหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมต้องบอกเลยว่าเขาบูชากองทัพสหรัฐเนี่ยเป็นเหมือนสมมุติเทพขณะที่มีร่างทรงทหารอเมริกันที่เป็นเหมือนกับศาสดาของพวกเขาโดยที่ลัทธินี้เนี่ยมีชื่อว่าลัทธิจอห์นฟรัมหรืออีกชื่อหนึ่งที่ได้รับชื่อเล่นมาจากฝรั่งเนี่ยเขาเรียกกันว่าคาโก้เขาเรื่องราวของชนเผ่าที่บูชากองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับเรามาเริ่มรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องราวสุดประหลาดอันนี้กันเลยดีกว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับผมที่เป็นยุค globalization โลกาภิวัตน์ที่การติดต่อสื่อสารจากทวีปหนึ่งสู่อีกทวีปหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้แบบเรียลไทม์ใครจะไปคิดว่าในโลกของเราเนี่ยยังมีอีกหลายมุมนะครับผมที่เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยไปไม่ถึงและบาง community บางชุมชนเนี่ยเพิ่งจะรู้จักกับโลกภายนอกเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองและถ้าเกิดเราย้อนไปนะครับผมเป็นเก่ากว่านั้นอีกล่ะเป็นในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยไม่แปลกเลยนะครับผมที่มีหลายชนเผ่าโดยเฉพาะตามหมู่เกาะทะเลแปซิฟิกที่มีเกาะนับพันเนี่ยเพิ่งจะถูกค้นพบโดยกองทัพต่างๆที่ทำการรบกันอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอังกฤษหรือกระทั่งสหรัฐอเมริกาเองก็ตามซึ่งมันมีนะครับผมชนเผ่าอยู่กลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะที่มีชื่อว่าหมู่เกาะทาน่าอยู่ในพื้นที่เมลานีเซียซึ่งอยู่ในโซนตะวันตกเฉียงใต้ของทะเลแปซิฟิกซึ่งชาวเกาะทาน่านี้เนี่ยแหละครับผมที่เป็นกลุ่มชนเผ่าที่บูชาเทพเจ้าสุดแปลกอย่างกองทัพอเมริกาซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมก็ยังคงบูชามาจนถึงทุกวันนี้โดยที่ที่มาที่พวกเขาบูชากองทัพอเมริกาเนี่ยนะครับต้องบอกเป็น background ว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยนะครับผมโดยเฉพาะสมรภูมิแปซิฟิกเนี่ยเกิดการรบกันนะครับผมในสเกลใหญ่สเกลเล็กขึ้นตามเกาะต่างๆที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของแผนทางยุทธศาสตร์ที่มีชื่อว่า Leapfrogging หรือ Island Hopping แปลเป็นไทยตรงๆเนี่ยก็คือการกระโดดจากเกาะสู่เกาะนะครับผมยึดพื้นที่ทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆนะครับผมยึดเกาะไปทีละเกาะจนเกาะสุดท้ายเนี่ยก็คือ mainland ของญี่ปุ่นนั่นเองและอย่างที่เราบอกไปว่าในทะเลแปซิฟิกเนี่ยมันมีเกาะอยู่นับพันที่เป็นเกาะขนาดเล็กนะครับผมพื้นที่ไม่กี่ตารางกิโลเมตรเนี่ยซึ่งไม่แปลกนะครับผมที่บนเกาะเหล่านั้นเนี่ยจะมี native นะครับผมหรือชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ซึ่งหลายกลุ่มชนพื้นเมืองนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกับโลกภายนอกยังไม่ได้ถูกค้นพบยิ่งอย่างในยุคสงครามโลกเนี่ยที่ยังไม่มีเทคโนโลยีดาวเทียมการติดต่อครั้งแรกของชนเผ่าเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมจึงมักเกิดขึ้นตอนเวลาที่ทัพทหารเนี่ยนะครับทำการยกพลขึ้นบกที่เกาะนั้นๆและเจอกับชนเผ่าดังกล่าวซึ่งเวลาที่ทัพทหารต่างๆเนี่ยยกพลขึ้นบกที่เกาะเนี่ยสิ่งที่ตามมาด้วยเนี่ยนะครับผมไม่ใช่แค่ทหารอย่างเดียวแต่เป็นเสบียงต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆถูกไหมและแท็กติกหนึ่งนะครับผมของกองทัพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนมันคือการนะครับผมขอความช่วยเหลือขอการสนับสนุนจากชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นๆหลายครั้งเนี่ยจึงมีการนะครับผมเอาเสบียงเอาสินค้าต่างๆที่ขนมาด้วยเนี่ยแจกจ่ายนะครับผมให้กับชนพื้นเมืองเพื่อแลกกับความช่วยเหลือซึ่งชาวเกาะทาน่าเนี่ยเดิมทีเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรแบบนั้นโดยตรงไม่ได้มีการเอาของไปให้นะครับผมแต่ครั้งแรกที่พวกเขาได้เจอกับกล่องเสบียงของสหรัฐเนี่ยมันมาจากความบังเอิญที่ทางเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยได้ทำการ airdrop ลังเสบียงเนี่ยนะครับผมลงมาเพื่อเตรียมให้ฐานภาคพื้นเนี่ยมาเพื่อเก็บเอาไปใช้แต่กลับกลายเป็นว่ากลุ่มแรกที่เจอเนี่ยไม่ใช่ทหารของสหรัฐอเมริกาแต่เป็นชาวเกาะทาน่านี้ต่างหากเมื่อพวกเขาได้เห็นนะครับผมสินค้าต่างๆที่ส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาหารเป็นขนมเป็นเครื่องนุ่งห่มเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่แปลกตาพวกเขามากๆพวกเขาประทังชีวิตด้วยการตกปลาล่าสัตว์หาอาหารตามป่าแต่พวกเขามาเจอกล่อง MRE มาเจออาหารกระป๋องมาเจอขนมหวานเนี่ยเป็นอะไรที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยทำให้พวกเขาเนี่ยคิดว่าของเหล่านี้เนี่ยนะครับผมเป็นของที่ถูกสร้างสรรค์มาโดยเหล่าเทพเจ้าจากเบื้องบนและยิ่งนะครับผมมันปล่อยมาจากเครื่องบินเนี่ยยิ่งทำให้มันดูเหมือนเป็นของขวัญจากฟากฟ้าที่พระเจ้ามอบให้พวกเขาเพื่อที่เผ่าของพวกเขาเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องทำการหาอาหารล่าสัตว์อีกต่อไปซึ่งกล่องเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมก็ถูกปล่อยมาเป็นระยะระยะทำให้พวกเขาเชื่อว่าเครื่องบินที่มาปล่อยเนี่ยเป็นยานพาหนะของพระเจ้าจริงๆก็ดีใจกันใหญ่เลยนะครับผมแต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยทางกองทัพสหรัฐเนี่ยก็รู้แล้วว่าเฮ้ย supply ที่ถูกปล่อยมาเนี่ยเสบียงที่ถูก drop มามันหายไปไหนกันวะปล่อยลงมา10กล่องเจอแค่6กล่องอะไรแบบนี้กองทัพอเมริกันเนี่ยเลยเปลี่ยนนะครับผมจากการ airdrop เป็นการนำเครื่องลงจอดที่รันเวย์แทนซึ่งก็เป็นรันเวย์ที่ทางกองทัพสหรัฐเนี่ยควบคุมไว้ถูกไหมเมื่อชนเผ่าทาน่าเห็นดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าทหารอเมริกันที่เป็นคนขาวเนี่ยที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนเป็นเหล่าเทพที่ลงมาจุติเองซึ่งเมื่อทหารอเมริกันเนี่ยนะครับผมมาเจอกับกลุ่มชนพื้นเมืองเนี่ยก็เอ้าอ๋อพวกนี้เองเหรอที่เอา supply ต่างๆไปทหารอเมริกันเนี่ยจึงได้มีการแบ่ง supply ส่วนหนึ่งแจกจ่ายกับชนพื้นเมืองเหมือนเดิมนะครับซึ่งจุดนี้แหละที่มันกลายมาเป็นชื่อของลัทธิจอห์นฟรัมซึ่งจอห์นฟรัมเนี่ยมันมาจากไหนกันนะครับจากแหล่งที่มาที่เราได้หามาได้เนี่ยเขาบอกว่าจอห์นฟรัมเนี่ยนะครับผมมันเป็นคำเรียกที่ทหารอเมริกาใช้แนะนำตัวเองครับซึ่งประโยคที่เขาพูดเต็มๆเนี่ยคือ I am John from America แต่ชนพื้นเมืองเขาฟังไม่รู้เรื่องนี่เขาก็ฟังเป็นอ๋อจอห์นฟรัมจอห์นฟรัมเลยกลายมาเป็นชื่อของลัทธินี้เลยก็เป็นการบูชานะครับผมทหารอเมริกาว่ากลายเป็นเทพไปแต่เมื่อพอเวลาผ่านไปเนี่ยสงครามมันสงบสงครามมันยุติปุ๊บกองทัพอเมริกาก็ถอนตัวนะครับผมจากพื้นที่หมู่เกาะแปซิฟิกพอทหารอเมริกาไปแล้วสิ่งที่หายไปด้วยคืออะไรสิ่งที่หายไปด้วยก็คือเสบียงและสินค้าพวกนี้เนี่ยแหละแล้วลองคิดดูว่าชนพื้นเมืองที่เคยได้สัมผัสสินค้าพวกนี้มาได้สัมผัสความสบายแบบนี้ความอร่อยของขนมมาเนี่ยกลับถูกพรากไปเนี่ยนะครับเขาก็ทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่ออยากได้มันคืนมากๆจึงได้มีการคิดค้นนะครับผมวิธีในการเรียกเทพเหล่านี้กลับมาเป็นพิธีกรรมนะครับผมต่างๆที่เลียนแบบการกระทำของทหารสหรัฐอย่างการถืออาวุธสวนสนามการพยายามแต่งตัวเลียนแบบทหารสหรัฐสร้างรันเวย์ปลอมขึ้นมานะครับผมสร้างหอควบคุมการบินปลอมด้วยเพื่อเป็นการเรียกให้เครื่องบินเนี่ยกลับลงมาจอดอีกครั้งหนึ่งก็มีความคล้ายกับการขอฝนของชนพื้นเมืองเลยมีการเต้นระบำมีการทำพิธีกรรมต่างๆแต่พิธีกรรมของชาวเกาะทาน่านี้นะครับผมก็คือการเลียนแบบทหารสหรัฐโดยที่ก็ให้ร่างทรงเนี่ยนะครับผมทำการติดต่อกับเทพเจ้าของพวกเขาด้วยโอ้โหเป็นตุเป็นตากันเลยซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับผมเกาะนี้เนี่ยก็ได้มีการ contact กับโลกภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ประเพณีของพวกเขาเนี่ยก็ยังคงถูกปฏิบัติมาจนถึงทุกวันนี้เช่นเดียวกันก็คือการบูชานะครับผมกองทัพสหรัฐการแต่งตัวเลียนแบบการสวนสนามเรียกเครื่องบินเนี่ยก็ยังคงทำอยู่เหมือนเดิมเป็นเวลากว่า70 ปีแล้วนะครับโอ้โหก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยนะทุกคนถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวแปลกๆแบบนี้เนี่ยก็ขอกันมาได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะไปหามาเล่าทุกคนได้ฟังกันถ้าชอบใจกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปของเราหน่อยนะครับในวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ